พี่หมูช่วยหนูด้วย
ทำธุรกิจปล่อยเช่ากล้องครับพี่หมูสมมติว่ามีนักศึกษาจากมหาลัยหนึ่ง
ครับ
เช่ากล้องไปตัวละพันหนึ่งเงี้ยอ่ะเอาให้เราก็ให้ไปพันหนึ่ง
อืมอืม ครับ
ตอนเย็นเอ๊ะทำไมไม่เอากลับมาวะ
ครับ
โทรไปติดต่อไม่ได้
เออ
สักพักกล้องอยู่โรงจำนำละ
อ้าว
เออ เราเราจะต้องทำยังไงกับสิ่งนี้ดีพี่
คือคืออย่างนี้จริงๆการให้เช่ากล้องนะมันก็เป็นการเช่าทั่วไปอะกรรมสิทธิ์ยังเป็นของเจ้าของอยู่ใช่ไหมครับตัวผู้เช่าก็เพียงใช้สิ่งที่เช่ามาแต่ต้องเอามาคืนแล้วก็ใช้เงินทีเนี้ยในเมื่อเราเป็นเจ้าของการที่ผู้เช่าเอาไปจำนองหรือไปจำนำเนี่ยผิดกฎหมายผิดอาญายักยอกนะเพราะว่ากรรมสิทธิ์ยังเป็นของเราอยู่นี่เราแจ้งความดำเนินคดีได้เลยว่าเป็นสิทธิ์ของเราเราเจ้าของเราสามารถแจ้งความดำเนินคดีที่เช่าแล้วเอากล้องเราไปจำนำเอาไปจำนำได้เลยว่าเนี่ยทำผิดกฎหมายนะกรรมสิทธิ์ยังเป็นของเราอยู่นะเรามีสิทธิ์ติดตามเอาคืนส่วนร้านที่รับจำนำเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์เรื่องรับของโจรของโจรอีกทีก็เป็นเรื่องนึงนะลักษณะนี้เป็นเรื่องของผิดกฎหมายอะครับก็จะโดนด้วยลักษณะแบบนี้ครับ
อ๋ออ่ะแล้วถ้าสมมติเขาบอกว่าเขามีแบบเอกสารจำนำแบบถูกต้องทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นของโจร
อ่ะก็ก็ก็เรื่องโจรไม่โจรกฎหมายไม่ได้ดูครับดูว่าของนี่ผิดกฎหมายไอ้ร้านรับจำนองจำนองไม่เขาไม่ได้ดูว่ารู้ไม่รู้เขารู้แต่ว่าถ้ามันเป็นของที่ผิดกฎหมายเอาไปทำผิดกฎหมายรับเลยครับผิดรับของโจรได้เลยครับเหมือนพวกรับจำนองจำนองเขาต้องดูดีๆว่าเอ้ยเป็นของโจรไหมเขาต้องอยู่ดีๆเขาจะต้องป้องกันเขาคืออาจจะต้องเช็คก่อนมีว่าของคุณจริงไหมอะไรตรงนี้เขาต้องป้องกันนะครับ
ตำรวจไปตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ อ๋อแล้วเราได้คืนจากโรงรับจำนำเลยนะครับหรือว่า
อันนี้คืนครับนั่นเป็นสิทธิ์ของเราครับเราก็ขอคืนเข้ามาครับเป็นเรื่องโรงรับจำนำที่ต้องไปติดตามกับผู้จำนำเองครับ
อ๋อ
เพราะเขาผิดผิดพลาดนะครับรับของโจรเข้ามา
อ๋อไม่ใช่ว่าเราต้องเอาเงินไปไปไถ่ออกมาก่อน
จริงๆก็วิธีแก้ที่ง่ายๆเราก็ไม่อยากจะลงมาก็เอาเงินคืนมาเลยแต่วิธีง่ายๆก็ให้ตำรวจเรียกของกลางคืนมาไว้ในโรงพักครับแล้วก็มาขอคืนของกลางของเราอะครับนี่เรามีสัญญาเช่าเด็กคนนี้เอาไปก็เรียกคืนของกลางมาไว้ที่โรงพักเลยนะครับแล้วก็พอดำเนินคดีเสร็จเราก็เอาของกลางไว้ของเราแต่ปัญหาคือก่อนจะดำเนินคดีเสร็จกล้องมันก็อยู่ตรงอยู่ในโรงพักใช่ไหมแล้วก็เสียเวลาหรือทรัพย์สินแล้วก็เสียเวลาดังนั้นเราก็เลยจ่ายให้กับโรงรับจำนำไปง่ายสุดเพราะจะได้ของมาใช้อันนี้มันก็คือเขาจะแก้ปัญหากันแบบนี้มันก็เลยแบบไม่เข้าใจว่าจริงๆนะของกลางเนี่ยเรียกคืนจากร้านรับจำนำได้เลยให้ตำรวจเรียกคืนเลยแล้วเราไปขอคืนเมื่อคดีถึงที่สุดหรือเขาสอบสวนเสร็จนะครับเราก็ขอคืนได้ลักษณะอย่างนี้ครับ
โอเคอ่ะเคลียร์ขัดจบ